สบายดี by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า Hello everyone, welcome to my channel นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ครบรอบหนึ่งปีนะคะ ที่น้องชายของป้าทันเนาะได้ละกายสังขารกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบนเนาะ คลิปนี้ก็ป้าทันก็จะเป็นครบรอบหนึ่งปีในการเดินทางไปทำบุญให้กับน้องชายที่บ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อำเภอพุทไธสงทำไมน้องชายบ้านน้องชายของป้าทันอยู่ที่จังหวัดชลบุรี แล้วทำไมเราต้องไปทำบุญที่นั่น เพราะว่าเราได้เอากระดูกบางส่วนนะคะ หลังจากที่เอาบางส่วนไปลอยอังคารเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปเก็บไว้ที่บ้านในพระเจดีย์ที่บ้านนะคะ คลิปนี้เราก็เลยกลับไปทำบุญครบรอบหนึ่งปีให้กับน้องชายคนเดียวของป้าทันเนาะ หนึ่งปีที่น้องชายของป้าทันได้จากไป ป้าทันก็ไม่เคยลืมเลย ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่นึกถึง พอนึกถึงก็ร้องไห้ทุกครั้ง นี่ก็ผ่านลอดอุโมงค์ที่ ลอดอุโมงค์ที่ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นึกไม่ออกละ มัวแต่ร้องไห้ เนาะ ไปทุกครั้งก็จะผ่านตรงนี้ทุกครั้ง แล้วก็จะถ่ายคลิปตรงนี้ทุกครั้งเนาะ ใครนึกออกว่า <laughs> เป็นอุโมงค์อะไร เส้นทางก็คือบนเขาปักธงชัยนะคะ เข้าสู่ก่อนที่จะขึ้นเขาเนาะ ก่อนที่จะขึ้นเขา ก่อนที่จะลงเขา เราก็จะต้องผ่านตรงนี้ตลอดนะคะ ก็ดูคลิปสวยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปการเดินทาง และไปจนถึงจบคลิปก็คือการทำบุญให้กับน้องชาย นั่นเองนะคะ ป้าทันก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่มาดู มาดูตลอด มาดูให้กำลังใจป้าทันตลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดสดที่บ้านนะคะ ก็ไปซื้อของไปซื้อขนมนะคะ ส่วนกับข้าวนั้น พี่สาวใหญ่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้น้องเพิ่นแล้วนะคะ น้องใหญ่ น้องชายเพิ่นอยากกินขนมจีนน้ำยาป่านะคะ น้ำยาป่านัวๆนะคะ เพิ่นอยากกินฝีมือพี่สาวใหญ่เพิ่นนะคะ อันนี้เราก็ไปซื้อขนมหวานนะคะ น้องชายเพิ่นอยากกินขนมไทยๆพะนะ ก็เลยไปถามน้องสะใภ้บ้าน น้องเพิ่นอยากกินขนมไทยๆขนมหยัง เพิ่นว่าขนมหยังก็ได้พะนะ ที่ไม่ใช่ทองหยิบทองหยอด เพราะว่ามันหวานเกินไป ขนมไทยๆที่สุดก็คือเต้าส่วนนี่ค่ะพี่น้อง ก็ซื้อเต้าส่วนไปใส่บาตรนะคะ
ฮะ
ตัวคน
เอาถุงจักบาทเด้อจ้ะ
ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาท อันนี้จักถุงแล้วหก
หกถุง
หกถุง
เพิ่นขายถุงว่า
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดเองตัวนี้
เฮ็ดเองเลยขอบคุณ
พุ่นก็มีชุดละ
เอาไปเอาไปเพื่อคน
คุณเกิน แล้วสิว่ากู
เป็นเท่าไหร่เนี่ยสิบหน่อยหนึ่งพอดีหนูฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ
โอ้ยทำไมโสดลืมสวย
วิดีโอ
เอาก่อนเนาะคำนี้แล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวพอพอนั่นแล้วเพิ่นเพิ่นไปเบิ่งบ้านของเรา อันจักบาทเด้อจ้ะ
ห้าสิบละสองโล สี่สิบบาท
มัดนี่จ้ะ
มัดละสี่สิบบาท อันนี้ ประธานก็เดินทางมาถึงวัดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดบ้านเกิดของประธานนะคะ ที่ตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ภายในวัดก็จะเป็นวัดเรียบง่ายนะคะ อันนี้เพื่อนอาจจะเพิ่งผ่านพ้นการออกพรรษาเนาะ เอ้ย เข้าพรรษา <laughs> เข้าพรรษาเพิ่นเคยมีอะไรย่อยๆอันนี้ก็เป็น เจดีย์นะคะ ของตระกูลศรีพาเราเองค่ะ อันนี้ก็คือแบบ ตระกูลศรีพาที่ละกายสังขารไปก็สิมาอยู่น้ำกันหม่องนี้เนาะ ก็เนี่ยค่ะ เจดีย์ของน้องชายของประธานเอง เป็นน้องชายคนเดียว วันที่เราไปก็เป็นวันธรรมดานะคะ อันนี้ก็เป็นขับเขา กับน้ำที่หลวงพ่อเพิ่นไปบิณฑบาตมาเนาะประท่านก็ลืมทายบรรยากาศขนมจีนของพี่สาวใหญ่ให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็รับศีลรับพรเด้อจ้าเด้อ
ยาวะเทวะอิมัสสกายัสสะทิติยายาปนายา อิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุภายา อิติปุรานังจะเวทนัง